รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณกำลังรับฟังรายการคุยข่าวเล่าเรื่อง ทางสถานี FM 88.25 เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับรายการคุยข่าวเล่าเรื่องนะคะ ของช่วงสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองนะคะ ในสัปดาห์ที่ 1 และ 2 ทุกวันอังคารนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราได้รับเกียรติจากน้องๆนะคะนิสิตคณะทันตแพทย์นะคะ จากมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์นั่นเองนะคะ จะมาแนะนำและให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพช่องปากหรือฟันนั่นเองนะคะจะพูดได้ว่าเรื่องฟันเนี่ยเป็นเรื่องใกล้ตัวมาก แต่บางครั้งคนเราก็จะนึกว่าโอ้ไม่ต้องดูแลเยอะหรอกแค่นิดเดียวแปรงแปรงแปรงแต่จริงๆมันมีอะไรที่ลึกซึ้งแล้วก็ซับซ้อนมากไปกว่านั้นนะคะ วันนี้ก็ต้องติดตามนะคะ ว่าจะมีเนื้อหาสาระความรู้อะไรที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องฟันมาฝากกันบ้างค่ะเดี๋ยวให้น้องๆแนะนำตัวกันค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราเป็นนิสิตทันตแพทย์นะคะ จากทันตแพทย์จุฬาค่ะ เป็นนิสิตชั้นปีที่6แล้วค่ะ
ค่ะ
ชื่อน้องอะไรกันบ้างคะ
ค่ะ หนูชื่อปังปอนค่ะ
ค่ะชื่ออิงอิงนะคะ
น้องน้องอิงอิงกับน้องปังปอนนะคะ วันนี้จะมีเรื่องอะไรมาฝากคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมบ้างคะ
ค่ะก็วันนี้พวกหนูจะมาพูดเรื่องน้ำตาลนะคะว่าจริงๆแล้วน้ำตาลมีผลเสียมากกว่าที่เราคิดค่ะ
อืมน้ำตาลนี่หมายถึงว่าเป็นส่วนประกอบที่อยู่ในอาหารนั่นเองเนาะไม่ว่าจะเป็นพวกขนมของหวานหรือว่าแม้กระทั่งชากาแฟนั่นเองนะคะน้ำหวานต่างๆเพราะฉะนั้นอย่ามองข้ามนะคะน้ำตาลที่อยู่ในเครื่องดื่มในอาหารในเบเกอรี่เนาะที่เด็กๆก็ชอบผู้ใหญ่ก็ชอบนะคะเด็กบางคนนะฝึกรับประทานของพวกนี้ตั้งแต่เด็กๆเลยเนาะก็อันตรายเหมือนกัน
ใช่ใช่ค่ะ ใช่
มันมีผลกับฟันยังไงบ้างคะนอกจากปกติแล้วเราจะรู้เลยว่า ถ้ากินน้ำตาลเยอะๆหรือบริโภคน้ำตาลเยอะๆจะเป็นโรคเบาหวาน
ใช่
คนจะเข้าใจแค่นี้ใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้ว
ใช่ ค่ะ
มันมีผลกระทบเกี่ยวกับ สุขภาพช่องปากด้วยเดี๋ยวให้น้องๆได้เล่าให้ฟังดีกว่าค่ะ
ใช่ โอเคค่ะก็คือถ้าปกติพูดถึงผลเสียของน้ำตาลอย่างเงี้ยค่ะคนปกติก็น่าจะคิดว่าโอเคก็น่าจะทำให้เป็นโรคเบาหวานใช่ไหมคะแล้วก็ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับช่องปากอย่างเงี้ยคนส่วนใหญ่ก็จะรู้สึกว่ากินหวานก็ต้องฟันผุอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการทานน้ำตาลหรือว่าทานอาหารหวานเนี่ยค่ะมันมีผลเสียกับโรคอื่นในช่องปากที่ไม่ใช่ฟันผุด้วยค่ะ
ค่ะ อ๋อ ไม่ใช่ฟันผุอย่างเดียวด้วยอ๋อเพราะฉะนั้นต้องฟังให้ดีๆนะคะว่าไม่ใช่ว่ารับประทานของหวานเนี่ยฟันผุแสดงว่ามีอะไรที่ลึกมากกว่านั้นอีกนะคะ
ใช่ ใช่มีลึกซึ้งกว่านั้นอีกค่ะซึ่งจริงๆคนส่วนใหญ่ก็น่าจะไม่รู้เพราะพวกหนูเองเนี่ยก็เพิ่งมา
ค่ะ
ทราบ
รู้ตอนที่มาเรียนเนี่ยแหละค่ะใช่นี่ก็เลยจะเล่าให้ทุกคนได้ฟังค่ะ
อ๋อ อ่า ค่ะ
ใช่ ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะคะว่าถ้าพูดถึงเรื่องน้ำตาลอย่างเงี้ยคนส่วนใหญ่ก็คิดว่าผลเสียก็น่าจะมีต่อร่างกายเป็นโรคเบาหวานต่อฟันก็น่าจะฟันผุใช่ไหมคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีโรคอีกโรคหนึ่งค่ะที่คนเขาจะรู้จักกันในชื่อโรครำมะนาดค่ะเป็นโรคในช่องปากถ้าภาษาทางการเขาจะเรียกว่าโรคปริทันอักเสบค่ะใช่ซึ่งโรคเนี้ยมันมีความเกี่ยวข้องกับเบาหวานอีกทีค่ะ
ค่ะ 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 อื ม อืม อืมคือเกี่ยวเนื่อง่กันนั่นเองนะคะ
ใช ใช่ค่ะ
ถือว่าเป็นความรู้ใหม่นะคะเพราะส่วนใหญ่เราจะเข้าใจว่ารับประทานของหวานฟันผุแค่นั้นแต่จริงๆแล้วมีโรคแทรกซ้อนเกิดขึ้นด้วย
ใช่ค่ะซึ่ง
ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าผู้ฟังตรงนี้มีใครที่แบบมีอาการตอนนี้มีอาการฟันโยกหรือมีอะไรอย่างนี้ไหมอะคะก็อยากให้สังเกตตัวเองนิดนึงนะว่าในปากของเรามีซี่ไหนที่แบบรู้สึกว่าฟันก็ไม่ได้ผุไม่ได้มีอะไรเลยนะแต่ว่าทำไมฟันมันถึงโยกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นก็อาจจะเกิดจากสาเหตุของโรครำมะนาดหรือว่าโรคปริทันอักเสบก็ได้ค่ะ
ค่ะ อืมเพราะฉะนั้นนะคะก็อย่าเพิ่งมองข้ามนะคะถ้ารู้สึกว่าปวดฟัน หรือว่าฟันโยกอย่าเพิ่งแค่รับประทานยาแก้ปวดควรที่จะพบทันตแพทย์ดีกว่านั่นเองนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้นอกเหนือจากที่เราสังเกตได้ว่าฟันโยกปวดฟันแล้วมีข้อสังเกตอื่นๆอีกไหมคะที่ว่าจะเป็นข้อบ่งชี้ว่าจะเป็นโรคที่กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้
โอเคค่ะเดี๋ยวก่อนหน้าที่จะพูดก็ขอ
ค่ะ
ไปอีกเรื่องหนึ่งก่อนก็คือสาเหตุของการสูญเสียฟันเนี่ยค่ะคนปกติเขาก็จะคิดว่าเออก็น่าจะเป็นฟันผุหรือเปล่าฟันผุหมอบอกซี่นี้อุดไม่ได้แล้วก็ต้องถอนอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆมันมีอีกสาเหตุหนึ่งที่ก็เป็นสาเหตุหลักของการสูญเสียฟันเหมือนกันก็คือฟันโยกนะคะ
อืม
ใช่ซึ่งฟันโยกเนี่ยเป็นอาการหนึ่งของโรครำมะนาดค่ะ ทีนี้อาการของโรครำมะนาดเนี่ยค่ะจริงๆแล้วก่อนที่จะเป็นโรครำมะนาดเราจะเป็นโรคเหงือกอักเสบก่อนค่ะซึ่งอาการเนี่ยหนูเชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยมีแต่ว่าไม่ทันได้สังเกตคิดว่าเป็นเรื่องปกติซึ่งก็คือการแปรงฟันแล้วมีเลือดออกค่ะ
อ๋อ อ๋อแสดงว่าลักษณะการแปรงฟันแล้วมีเลือดออกเนี่ยคิดคาดไว้เลยว่าน่าจะเป็นโรคที่กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วบางคนจะเข้าใจว่าเฮ้ยเราแปรงแรงไปปะแล้วเลือดมันออกหรืออะไรอย่างนี้เนาะเออ่
ใช่ ใช
แต่ไม่ได้คิดเลยว่ามันอาจจะเป็นข้อบ่งชี้ที่เป็นการเกิดโรครำมะนาด
ใช่ใช่ค่ะคือการที่แปรงฟันแล้วมีเลือดออกมันไม่ได้แปลว่าเป็นโรครำมะนาดเสมอไปนะคะแต่เหมือนว่าเป็นสัญญาณเตือนว่าถ้าสมมติว่าคุณยังแปรงฟันดูแลสุขภาพช่องปากแบบเดิมยังไม่พบทันตแพทย์อย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วเนี่ย
อ่าค่ะ ค่ะ ค่ะ
การที่แปรงฟันแล้วเลือดออกซึ่งมันเป็นการที่เหงือกมันเริ่มอักเสบเริ่มต้นอย่างเงี้ยค่ะถ้าเหงือกอักเสบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมันอาจจะกลายเป็นโรครำมะนาดได้ค่ะ
อืม แล้วจริงๆแล้วเหงือกอักเสบเนี่ยค่ะ มันมีสาเหตุจากอะไรคะนอกจากเรากินหวานหรือว่ามีสาเหตุเพิ่มเติมจากการกินหวานไหมคะ
โอเคก็คือจริงๆแล้วโรคเหงือกอักเสบเนี่ยค่ะมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการกินหวานโดยตรงนะคะแต่ว่าเหงือกอักเสบเนี่ยมันเกิด
ค่ะ
มันเกิดจากการที่คราบจุลินทรีย์อะค่ะเหมือนโดยปกติแล้วในปากเรามันจะมีเชื้อแบคทีเรียมีอะไรอย่างนี้เป็นปกติอยู่แล้วใช่ไหม
จาก
ค่ะ
คะแล้วก็เชื้อแบคทีเรียดังกล่าวมันจะนำอาหารก็คือพวกของหวานพวกน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยมาแปลง มาใช้อะค่ะแล้วก็มาแปลงเป็นกรดเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นการที่เราไม่อยากให้เหงือกเราอักเสบอะวิธีคีย์หลักๆเลยก็คือเราต้องกำจัดคราบจุลินทรีย์ดังกล่าวซึ่งคราบจุลินทรีย์ดังกล่าวก็สามารถกำจัดได้ด้วยการแปรงฟันที่ถูกต้องอะค่ะแล้วก็จำนวนครั้งที่การในการแปรงอะค่ะ
อื ม แสดงว่าการที่เราแปรงฟันไม่สะอาดก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เหงือกอักเสบได้
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเฉพาะการที่รับประทานอาหารหวานเพียงอย่างเดียว
ใช
ใช
นะคะ
่
่
เพราะฉะนั้นนะคะการแปรงฟันในหนึ่งครั้งที่เราใช้เวลาในการแปรงเนี่ยควรจะดูให้ถ้วนถี่หรือว่าอาจจะต้องมีอุปกรณ์เสริมอ่ะงั้นแนะนำหน่อยไหมคะแนะนำหน่อยไหม
ใช่ เออ
ค่ะก็คือการแปรงฟันนะคะก็คือให้เราแปรงฟันวันละสองครั้งหนึ่งครั้งตอนเช้าแล้วก็หนึ่งครั้งก่อนนอนนะคะโดยถ้าวิธีการแปรงฟันที่ถูกต้องอ่ะคือเราอยากให้เราวางแปรงโดยเน้นไปที่คอฟันค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บริเวณคอฟันคือบริเวณรอยต่อระหว่างตัวฟันแล้วก็เหงือก
ค่ะ
ใช่ก็คืออยากให้วางแปรงไปบริเวณนั้นนะคะแล้วก็ถูถูถูให้สะอาดทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านใน
ค่ะ
ใช่แล้วก็อย่าลืมแปรงด้านบดเคี้ยวแล้วก็ลิ้นด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะลักษณะการแปรงฟันนะคะเราก็ต้องดูให้ถ้วนถี่แล้วก็เหมือนอย่างที่น้อ่งๆได้บอกว่า
ใช
ต้องเน้นด้วยต้องเน้นคอฟันด้วยเพราะว่าเศษอาหารนะอาจจะไปอุดอยู่ตามซอกตรงนั้นก็ได้นะคะแล้วทีนี้นอกจากที่เราใช้แปรงฟันปกติทั่วๆไปเนี่ยแล้วก็กับยาสีฟันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
คอฟัน ใช่
ค่ะ
อุปกรณ์เสริมอื่นๆเช่นไหมขัดฟันอะไรอย่างเงี้ยเราควรหรือจำเป็นไหมคะ
อืม ถ้าให้ดีก็คืออยากให้ใช้ไหมขัดฟันด้วยค่ะวันละหนึ่งครั้งก็คือช่วงเช้าให้เราตื่นนอนมาแล้วเราก็แปรงฟันอย่างเดียวตามปกติแล้วพอตอนเย็นก็ให้ใช้ไหมขัดฟันก่อนแล้วค่อยแปรงฟัน อืมก่อนนอนใช่
อืม เพื่อเพิ่มความสะอาดแล้วก็
ใช่ค่ะ
ขจัดคราบที่มันอยู่ข้างในที่เราแบบว่าแปรงฟันไม่ทั่วถึง
ใช่ ที่แปรงมันเข้าไม่ถึงอะไรอย่างนี้เพราะว่าบริเวณซอกฟันนะคะคือโดยปกติแล้วฟันเรามันจะติดกันใช่ไหมคะแล้วบริเวณที่ติดกันของฟันนะมันจะเป็นบริเวณที่แปรงสีฟันเข้าไปไม่ถึง
ค่ะ ค่ะ อืม
ใช่แต่ว่าสิ่งที่เข้าไปทำความสะอาดตรงนั้นได้ก็คือไหมขัดฟันนะคะใช่ดังนั้นถ้าถามแล้วก็คืออยากแนะนำเลยว่าให้ทุกคนใช้ไหมขัดฟันเพราะว่าบริเวณที่แปรงทำความสะอาดได้กับบริเวณที่ไหมขัดฟันทำความสะอาดได้มันคนละบริเวณกันมันใช้ทดแทนกัน
ใช่
อืมอื
ไม่ได้เลย
ใช่คือถึงจะแปรงให้ดีแบบแปรงถูก
ม
อืม
วิธีเลยอย่างเงี้ยค่ะสุดท้ายแล้วตรงบริเวณซอกฟันก็ไม่สะอาดถ้าไม่ใช้ไหมขัดฟันค่ะ
ค่ะ
ใช่
เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ได้รับความรู้แล้วก็ได้ฟังแล้วว่าการที่เราแปรงฟันทุกวันทั้งเช้าและก็ก่อนนอนนั่นเองนะคะวันละสองครั้งนั่นเองนะคะ
ใช่
ใช่
แต่ใช้แปรงฟันอย่างเดียวกับยาสีฟันเนี่ยอาจจะเข้าไม่ถึงบริเวณที่ข้างในที่ตามซอกฟันที่ตัวขนแปรงมันเข้าไม่ได้เนาะ
ใช่
เราก็ควรที่จะเพิ่มความสะอาดมากยิ่งขึ้นโดยการใช้ไหมขัดฟันนั่นเองนะคะเพื่อป้องกันที่ว่าเป็นโรคนะคะเมื่อสักครู่นี้
ใช่ค่ะ เป็นโรครำมะนาดค่ะ
เป็นโรครำมะนาดนะคะก็คือเหงือกอักเสบเนาะ
ใช
แล้วทีเนี้ยเหงือกอักเสบนะคะที่เราจะสังเกตได้ว่าจากที่ว่าเราแปรงฟันแล้วมีเลือดแล้วมีข้อบ่งชี้อย่างอื่นๆเพิ่มเติมอีกไหมคะ
่ อ่ะก็คือ ขออธิบายเกี่ยวกับโรครำมะนาดเพิ่มเติมนิดนึงละกันนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยโรครำมะนาดเนี่ยมัน
ค่ะ ค่ะ
เริ่มแรกนะคะมันจะเริ่มจากอาการเหงือกอักเสบก่อนซึ่งเหงือกอักเสบเบื้องต้นเนี่ยค่ะก็จะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็คนไข้จะสังเกตได้ว่าแปรงฟันแล้วมีเลือดออกค่ะ
ค่ะ
ใช่แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยโรครำมะนาดแล้วก็โรคเหงือกอักเสบอะค่ะอย่างที่กล่าวไปว่า
ค่ะ
สาเหตุจริงๆเลยเนี่ยค่ะมันมาจากคราบจุลินทรีย์ ที่ติดอยู่บนฟันค่ะแล้วเราแปรงฟันไม่ดีใช่ไหมคะฟันไม่สะอาดอย่างเงี้ยค่ะพอมันมีคราบจุลินทรีย์เนี่ยติดอยู่ในฟันใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยหลายคนอาจจะไม่เคยรู้ค่ะว่าคนปกติก็เคยไปหาหมอฟันเพื่อขูดหินปูนอย่างเงี้ยอย่างหนูแต่ก่อนหนูก็ไม่ทราบว่าหินปูนมันเกิดจากอะไรแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยค่ะหินปูนมันก็คือคราบจุลินทรีย์ที่เราแปรงหรือใช้ไหมขัดฟันไม่สะอาดเนี่ยแหละค่ะที่มันอยู่ในปากนานๆ
ค่ะ อื มอ
เพราะว่าในน้ำลายเราเนี่ยค่ะก็จะมีเช่นมีแคลเซียมมีแร่ธาตุอื่นๆอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเกิดสมมติเราเอาคราบจุลินทรีย์ไว้ในปากนานๆเพราะว่าเราแปรงไม่สะอาดใช่ไหมขัดฟันไม่สะอาดอย่างเงี้ยค่ะพอมันเจอน้ำลายที่มีแคลเซียมมีแร่ธาตุอื่นๆมันก็จะแข็งตัวขึ้นค่ะขี้ฟันที่แข็งตัวขึ้นจริงๆขี้ฟันกับคราบจุลินทรีย์เนี่ยคืออันเดียวกันเลยใช่หรือว่าหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินในโฆษณาว่าแบบ
ื ม อืม อื ม
ครับแล้ว
คราบพลาคอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่าอ่า
ใช่ คราบพลาคคราบจุลินทรีย์ขี้ฟันพวกเนี้ยพออยู่ในปากนานๆเจอน้ำลายปุ๊บมันแข็งตัวแล้วอันเนี้ยแหละค่ะคือหินปูน
ค่ะ ค่ะ อื
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเหงือกอักเสบก็เกิดจากมีขี้ฟัน
ม ค่ะ
พออักเสบปุ๊บแปรงฟันเลือดก็จะออกค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ จริงๆ ถ้าสมมติคนไข้ลองสังเกตดีๆเลยเนี่ยอาจจะมีการสะสมของหินปูน
อื
ด้วยค่ะ
ม
ใช่แล้วพอเหงือกอักเสบเป็นนานๆไม่ได้ไปหาหมอฟันหรือว่าก็ไม่ได้เปลี่ยนวิธีแปรงฟันให้ถูกวิธีอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
สุดท้ายมันก็อาจจะ กลายเป็นโรครำมะนาดได้โรครำมะนาดเหมือนเป็นเหงือกอักเสบขั้นสุดท้ายประมาณนั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะอื
ใช่
มคือจริงๆแล้วมันไม่ได้เกิดจากแบบวันสองวันเนาะคือเป็นการสะ
ใช่มันต้องใช้เวลา
คือการสะสมแต่ถ้าเรารู้สาเหตุเบื้องต้นเนี่ยเราสังเกตมันก็เป็นการป้องกันได้
ใช
พอ่ดูแล้วถ้าฟังจากที่น้องๆได้พูดนะคะเหงือกอักเสบนี้ดูรู้สึกมันน่าจะทรมานนะ
ใช
อ๋อมัน่น่าจะแบบว่ารับประทานอาหารอะไรนี่คือค่อนข้างลำบากเลยแหละแล้วทีนี้วิธีการรักษา
ใช่
จะต้องมีแบบ ว่าเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างไหมคะหมายถึงคนที่เป็นที่สังเกตตัวเองอะไรอย่างนี้แล้วว่าเฮ้ยฉันเป็นแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้เตรียมตัวตัวเองถูกอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็คือถ้าสมมุติเกิดคนไหนที่บอกว่าแปรงฟันแล้วเลือดออกอะไรเงี้ยคือบางคนอ่ะเขาบอกว่าพอแปรงฟันแล้วเลือดออกปุ๊บเขาจะไม่แปรงบริเวณนั้นแหละอะไรเงี้ยเขากลัวเขาอะไรอย่างงี้
ใช่เออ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 
แต่คือจริงๆอันนั้นไม่ถูกวิธีค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าการที่แปรงฟันแล้วเลือดออกเพราะว่าเหงือกตรงนั้นอักเสบใช่ไหมคะแสดงว่าคราบพลัคคราบขี้ฟันจุลินทรีย์อะไรตรงนั้นมันเยอะดังนั้นเรายิ่งควรแปรงบริเวณนั้นเลยค่ะเพื่อกำจัดคราบดังกล่าวใช่ก็
ค่ะ ค่ะ คือก็คือยังทำความสะอาดแปรงได้
ใช่ใช่ก็
ใช่ค่ะ
อืม
ยังต้องแปรงบริเวณนั้นเลยค่ะ
ถึงจะเลือดออกก็ต้องทำ
ใช่
ใช
ใช่ไหมเอ่ออันนี้ต้องถามว่า คือเลือดออกก็คือยังทำได้เนาะอ๋อ
ใช่ค่ะจำเป็นต้องทำด้วยซ้ำเป็นบริ
จำเป็นใช่
อ๋อ
เวณที่ควรเน้นแล้วก็นอกจากแปรงฟันก็คือต้องหาคุณหมอค่ะเพราะว่าบางที
ใช่
ค่ะ
เหงือกอักเสบมันอาจจะเกิดจากเอ๊ะทำไมตำแหน่งนี้ขี้ฟันถึงเกาะได้เยอะเพราะว่ามันมีหินปูนสะสมนะคะหินปูนมันจะไม่เหมือนฟันปกติที่ไม่มีหินปูนตรงที่เนื้อฟันปกติที่ไม่มีหินปูนเนี่ยค่ะมันจะมีลักษณะคือ
อื ม
เรียบ
เงาเงาเรียบเรียบหินปูน
ค่ะ
ก็ขอโทษค่ะคราบจุลินทรีย์จะเกาะยากแต่ถ้าสมมติว่าฟันเรามีหินปูนเยอะอย่างเงี้ยหินปูนจะมีลักษณะคือขรุขระ
อืม
ขรุขระ
มันทำให้คราบจุลินทรีย์สะสมง่ายเพราะฉะนั้นแนะนำว่าถ้าแปรงฟันแล้วเลือดออกอย่างเงี้ยเบื้องต้นก็คืออย่างที่เพื่อนบอกไปค่ะว่าเน้นการแปรงบริเวณนั้น
อืม
แต่ว่าถ้าแบบทำไมไม่หายสักทีแนะนำพบทันตแพทย์ค่ะ
ค่ะ
ใช
แล้วก็จริงๆแล้วเราควรพบทันตแพทย์ทุก6เดือนอยู่แล้วค่ะเป็น
่
อ่า
เรื่องปกติคือปีละ 2ครั้ง
ค่ะ
ใช่เพื่อให้คุณหมอแบบไปขูดหินปูนไปตรวจสุขภาพช่องปากเงี้ยค่ะว่าแบบมีฟันผุไหมมีซี่ไหนที่ต้องได้รับการรักษาหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
ใช
เพราะฉะนั้นนะคะก็คือเป็นคำแนะนำนะคะว่าหากแปรงฟันแล้วนะคะรู้สึกว่าเลือดออก
่
อืม
อันนี้ก็ต้องแปรงต่อนะ
ใช
ใช
มันไม่ใช่ว่าคือไม่แปรงไม่ทำความสะอาดแล้วก็หาเวลาไปพบทันตแพทย์ด้วยนะคะเผื่อทันตแพทย์จะได้วินิจฉัยดูว่าเราจะต้องเข้าสู่การรักษายังไงหรือว่ามีวิธีการแนะนำอะไรยังไงอะไรอย่างนี้เนาะหรือว่ามันถึงรอบแล้วหรือเปล่าที่จะต้องขูดหินปูน
่ ใช่ ใช่ค่ะ
ใช
ใช
นะจริ่งๆแล้วจำเป็นหรือเปล่าคะการขูดหินปูนเนี่ย
่ จริงๆ แล้วเนี่ยค่ะไม่ใช่แค่การขูดหินปูนแต่ว่าการพบทันตแพทย์เป็นประจำทุกปีจริงๆส่วนใหญ่เขาก็จะนัดเป็น6เดือนก็คือปีละ2 ครั้งเนี่ยค่อนข้างจะจำเป็นมากเพราะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ว่าโรคบางโรคเนี่ยค่ะคือคนไข้บางคนก็อาจจะ
อืม
มองข้ามอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เหมือนแบบบางอย่างถ้าไม่มาตรวจกับคุณหมออย่างเงี้ยค่ะเราจะไม่ทราบเลยว่าอ๋อจริงๆเรามีฟันผุนะอย่างเงี้ยหรือว่าแบบเอ๊ะเรามีหินปูนอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าบางทีหินปูนมันอาจจะหลบอยู่ใต้เหงือกก็ได้ที่คนไข้ไม่เห็นอย่างเงี้ยค่ะต้องใช้เครื่องมือของคุณหมอหรือว่ามีฟันผุที่อาจจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าต้องใช้เอ็กซเรย์ของคุณหมออย่างเงี้ยค่ะคือแนะนำว่ายังไงถึงจะไม่มีปัญหาอะไรเลยก็ยังควรมาพบ
อื ม ค่ะ ก็ต้องมา
ใช่
ทันตแพทย์อยู่ดีใช่ค่ะ
อืม เพราะฉะนั้นนะคะในทุกๆปีนะคะก็ควรจะแบ่งเวลามาเนอะพบคุณหมอนะคะทันตแพทย์ปีละ2ครั้งโดยห่างกัน6เดือน
ใช่ หกเดือน
ใช่ค่ะ
นั่นเองนะคะก็มาเช็คสุขภาพช่องปากนั่นเองนะคะอย่าลืมว่าการรับประทานหวานไม่ใช่ส่งผลให้เป็นโรคเบาหวานอย่างเดียว
ใช่ ใช่
ใช่
ค่ะ
ยังส่งผลต่อสุขภาพช่องปากด้วยนั่นก็คือเป็นโรคอะไรนะคะ
มีโรค
แบบมันน่ะเนาะ
อ่าน
อืมโรคอะไรคะ
<laughs> ก็คืออ่านหลักๆเลยนะคะทานหวานยังไงฟันก็ผุนะคะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราทานหวานเยอะจนเราเป็นเบาหวานอย่างเงี้ยค่ะแล้วร่วมกับว่าเราเป็นคนแปรงฟันใช้ไหมขัดฟันอะไรไม่ค่อยสะอาดอยู่แล้วเหงือกเราอักเสบอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะถ้าสมมติเราเหงือกอักเสบขั้นรุนแรงจนกลายเป็นโรคปริทันหรือโรคลำมะนาดอย่างเงี้ยค่ะมันมีงานวิจัยพบว่าคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยอาการของโรครำมะนาดเนี่ยค่ะจะแย่กว่าคนปกติที่เขาเป็นโรครำมะนาดที่ไม่ได้เป็นเบาหวานค่ะ
ค่ะ อื ม ยิ่งไปใหญ่เลยอืม
ใช่แล้วก็ในทางกลับกันนะคะสมมุติว่า เมื่อกี้หนูบอกว่าคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยโรครำมะนาดมันจะแย่ลงใช่ไหมคะ
คือรุนแรงกว่าคนอื่น
ใช่แล้วสมมติว่าเทียบกันในคนที่เป็นเบาหวานคนที่สุขภาพช่องปากปกติดีอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีโรคเบาหวานในก็เหมือนดำเนินโรคของเขาไปใช่ไหมคะแต่คนที่เป็นเบาหวานแล้วมีโรครำมะนาดด้วยอย่างเงี้ยโรครำมะนาดมันทำให้เบาหวานแย่ลงได้ด้วยค่ะ
ค่ะ อ๋อคือเกี่ยวเนื่องกันไปด้วย
ใช่ เกี่ยวเนื่องกัน
ใช
อีกนะคะ
สองทางเลยค่ะ
่ ใช
คือสุขภาพช่องปากก็อาจจะมีผล
่
แล้วทีนี้ตัวการที่เป็นโรคเบาหวานก็ยิ่งส่งผลไปด้วยอีก
ใช
ใช่
่
เพราะคือคูณสองเลยก็ว่า
ค่ะ
ใช่
ใช
ได้นะคะเพราะฉะนั้น่นะคะก็ต้องระมัดระวังนะคะอย่ามองข้ามสุขภาพช่องปากนะคะถึงเราอาจจะคิดว่าเอ้ยเป็นเล็กๆเป็นส่วนเล็กๆนิดเดียวเป็นองค์ประกอบเล็กๆนิดเดียวในร่างกายนะคะแต่หารู้ไหมว่าถ้ามันเป็นอะไรมานี่นะคือ มันแย่เลยนะคืออย่างน้อยๆเรารับประทานอาหารอะไรไม่ได้นี่คือร่างกายเรา
อื
ใช
ก็แย่แล้วเนาะ
่
ม
เราก็ไม่มีความสุขแล้วแหละอย่างอยากจะมีความสุขกับการกินนะว่าง่ายๆเนาะเราก็ต้องดูแลสุขภาพช่องปากด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่
โดยที่เริ่มต้นด้วยการแปรงฟันอย่างน้อยวันละเท่าไหร่คะ
ใช่ วันละสองครั้งค่ะแล้วก็ตอนเช้าครั้งหนึ่งแล้วก็ตอนเย็นอีกก็ก่อนแปรงก็คือใช้ไหมขัดฟันด้วยแล้วก็ค่อยแปรงฟันอีกครั้ง
อ่ะ อืม
ใช่ค่ะ
หนึ่ง
แล้วจริงๆแล้วหลังทุกมื้อเวลารับประทานอาหารเนี่ยถ้าแปรงได้นี่ควรจะไหมคะหรือว่ายังไงแนะนำไหมคะ
ต้องอธิบายว่าการแปรงฟันหลังอาหารเนี่ยคือจริงๆถ้าสมมุติว่าคนไข้แบบสบายใจอยากจะทำอะไรเงี้ยค่ะเช่นบางคนเขารู้สึกว่าแปรงฟันเสร็จเขาสดชื่นอย่างเงี้ยทำได้ค่ะแต่แนะนำว่าอย่าแปรงทันทีหลังจากที่ทานข้าวให้พักสักอย่างน้อยสักครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะก่อนแล้วค่อยแปรงเนื่องจากว่าตอนที่เราทานอาหารเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นอาหารใดๆเลยในช่องปากอย่างที่เพื่อนเคยบอกไปมันมี
แบคทีเรีย
แบคทีเรียมีอะไรอยู่ในปากอยู่แล้วหมายถึงว่าไม่ได้เป็นโรคนะคะการมีแบคทีเรียในช่องปากเป็นเรื่องปกติของคนทุกคนซึ่งแบคทีเรียพอมันได้รับอาหารปุ๊บเนี่ยมันจะผลิตกรดออกมาค่ะ พอเราทานข้าวปุ๊บในช่องปากเราก็จะมีความเป็นกรดอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราไปแปรงฟันทันทีตอนนั้นเนื้อฟันที่มันโดนกรดอยู่มันก็อ่อนแออยู่แล้วเราเหมือนยิ่งไปขัดถูมันอย่างเงี้ยค่ะ
อ
ใช่
ื
มันก็จะทำให้อาจจะฟันสึกได้อย่างเงี้ยค่ะก็เลยแนะนำว่าถ้าแปรงหลังอาหารก็ถ้าชอบแปรงแปรงได้ค่ะแต่ว่าให้รอก่อนอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงส่วนถามว่าจำเป็นจะต้องแปรงหลังอาหารไหม
ม อื ม
อันนี้แล้วแต่คนถ้าไม่แปรงไม่เป็นไรแต่ขอให้ในหนึ่งวันคุณแปรงอย่างน้อยสองครั้ง
สองครั้ง
เช้าก่อนนอนแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือก่อนนอนอย่างที่เพื่อนแจ้งไปค่ะควรใช้ไหมขัดฟันด้วย
อ
แล้วก็หลังแปรงก่อนนอนทานอะไรอีก
ื ม
ไม่ได้
ไม่ได้เลยถึงแม้จะเป็น คือนอก
น้ำหวานน้ำอะไรอย่างงี้ก็ทานไม่
ใช่
นมได้ไหม
ได้
นม
ไม่
นม
ก็ไม่ได้ค่ะถ้า
ได้ค่ะ
อืม
อย่างเดียวที่ทานได้เลยก็คือน้ำ
คือน้ำ
น้ำ
เปล่า
เปล่าใช่ถ้าจะทานนมจริงๆเนี่ยแค่บ้วนปากก็ไม่พอค่ะ
อื ม
ใช่ก็ต้องแปลงใหม่อีกหนึ่งรอบค่ะใช่
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ถึงว่าเนอะเด็กๆเนอะเออถึงมีปัญหาเรื่องฟันผุจริงๆแล้วก็คือว่าควรงดนมมื้อดึกจะดีกว่า
อืม
ใช่ไหมหรือว่ายังไง
ก็ ถ้าจะทานจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ต้อง
ก็ทานได้
ก็
แปรงฟันนั่นแหละ
ใช่ก็ต้องแปรงฟันใช่
ใช่หรือว่าก็แบบว่าให้น้องเขากินนมก่อนแล้วก็รออย่างน้อยครึ่งชั่วโมง
อืม
อืมแล้วค่อย
แล้วก็
อืม
แปรงฟัน
ค่อยแปรงก่อนนอนอย่างเงี้ยค่ะใช
อืมอย่างนั้นจะดีก่ว่านะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะคะยิ่งเด็กเล็กๆเนาะเออเป็นการดูแลฟันที่ค่อนข้างยากเลยแหละเพราะว่าอาจจะยังไม่เข้าใจว่าต้อง
อืมอืม
แปรงฟันอะไรยังไงต้องบ้วนปากยังไงนะคะก็ต้องรักษาฟันคือเริ่มรักษาให้รู้จัก การดูแลความสะอาดช่องปากตั้งแต่เล็กก็จะเป็นในเรื่องดีเนาะแบบจะได้ไม่ต้องขี้เกียจเนาะว่ากันง่ายๆเนาะว่าเด็กบางคนก็ขี้เกียจนะผู้ใหญ่
ใช่ <laughs>
ใช่
บางคนก็อาจจะมีขี้เกียจบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะการแปรงฟันดูแลฟันนะคะเป็นเกี่ยวเนื่องไปถึงระบบต่างๆในร่างกายนะคะอย่างน้อยใน1วันเราก็ควรที่จะแปรงฟัน2ครั้งนะคะ
สองครั้งค่ะ
เช้ากับเย็นนะคะรวมทั้งใช้ไหมขัดฟันร่วมด้วยนั่นเองนะคะและที่สำคัญเมื่อสักครู่นี้ที่น้องๆบอกว่าการแปรงฟันระหว่างมื้ออาหาร
ใช่ค่ะ
ไม่ผิดทำได้แต่ต้อง หลังรับประทานอาหารอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ได้รับความรู้มากมายนะคะในเรื่องของ
ครึ่งชั่วโมงค่ะ
การรับประทานหวานไม่ว่าไม่ใช่ว่าส่งผลการเป็นโรคเบาหวานอย่างเดียวหรือฟันผุนะคะก็ยังส่งผลไปถึงการเป็นโรค
โรครำมะนาดค่ะ
โรครำมะนาดด้วยนะคะน่าจะทรมานน่าดูเลยนะอ๋อไอ้โรครำมะนาดเนี่ยที่ว่าเป็นเหงือกอักเสบอะไรอย่างเงี้ยนะคะดูแล้วน่าจะแบบใช้วิธีการรักษาค่อนข้างยาวนาน
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็ขอพูดถึงเรื่องโรครำมะนาดเพิ่มเติมนิดนึงเมื่อกี้พูดถึงเรื่องเด็กๆแล้วขอพูดถึงเรื่องผู้สูงอายุบ้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างผู้สูงอายุบางคนเขาก็จะเข้าใจว่าฟันโยกตอนที่อายุมากขึ้นคงจะเป็นเรื่องปกติใครๆก็
ก็โยกแก่ตัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
พออายุเยอะ ใช่พอแก่ตัวขึ้นก็ฟันร่วงเป็นเรื่องปกติอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะคือถ้าเราดูแลช่องปากได้ดีจริงๆเนี่ยค่ะจะอายุเยอะแค่ไหนเราก็ยังเก็บฟันไว้ได้ครบทุกซี่ค่ะ
อืม
อื
ใช่จริงๆฟันโยกเนี่ยไม่ปกตินะคะอารมณ์เหมือนที่แปรงฟันเลือดออกคนอื่นก็คิดปกติแต่จริงๆแล้วมันไม่ปกติค่ะฟัน
ม อืม
อืม
โยกตอนอายุมากขึ้นก็ไม่ใช่เรื่องปกตินะคะฟันโยกเนี่ยเป็นอาการของโรครำมะนาดค่ะ
ค่ะ
เมื่อกี้หนูบอกไปว่าโรครำมะนาดเนี่ยก่อนจะเป็นโรครำมะนาดได้เราจะเกิดจากเหงือกอักเสบก่อนเช่นแปรงฟันเลือดออกมีหินปูนบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ทีนี้หนูจะลองเล่าให้ฟังว่าฟันโยกมันเกิดจากอะไรนะคะ ก็คืออย่างที่บอกไปว่าเหงือกอักเสบเนี่ยเกิดจากคราบจุลินทรีย์ที่มันสะสมอยู่ที่ฟันใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วเหงือกมันก็เลยอักเสบมาสู้กับคราบจุลินทรีย์ที่เราไม่ได้ทำความสะอาดออกไปทีนี้คราบจุลินทรีย์แข็งตัวขึ้นกลายเป็นหินปูนอย่างเงี้ยค่ะหินปูนก็จะเกาะบริเวณคอฟันก็เลยเป็นเหตุผลที่บอกว่าคราบจุลินทรีย์หินปูนมันชอบเกาะที่คอฟันเวลาแปรงฟันก็เลยต้องเน้นที่คอฟันเป็นหลักใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยหินปูนกับคราบจุลินทรีย์พอมันเยอะขึ้นเรื่อยๆตรงคอฟันมันเกาะไม่พออย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเกาะลงไปลึกใต้เหงือกค่ะ พอเกาะลงไปลึกใต้เหงือกเสร็จปุ๊บเนี่ยใต้เหงือกมันจะเป็นที่อยู่ของกระดูกค่ะคือปกติแล้วเนี่ยืฟันเราที่ไม่โยกเพราะฟันมันอยู่ในกระดูกที่สูงเพียงพอ
อ ม อืม ค่ะ
และทีนี้เนี่ยสมมุติว่า เราไม่รักษาเหงือกอักเสบอย่างเงี้ยค่ะเราปล่อยหินปูนคราบจุลินทรีย์ลงใต้เหงือกไปเรื่อยๆปุ๊บอย่างเงี้ยค่ะพอเหงือกเกิดการอักเสบปุ๊บกระดูกก็อักเสบเหมือนกันซึ่งกระดูกอักเสบเนี่ยมันจะออกมาในลักษณะของการละลายตัวของกระดูก ใช่ฟันที่เดิมมันอยู่ในกระดูกอย่างเงี้ยพอกระดูกมันละลายตัวลดต่ำลงปุ๊บฟันก็เลยโยกค่ะ
ค่ะ อื
ใช่
เหมือนแบบว่าไม่มีที่ยึดเกาะ
เหมือนไม่มีที่ยึดเกาะถูกต้องค่ะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าคนที่ฟันโยกเนี่ยแปลว่าเหงือกอักเสบค่ะ เพราะฉะนั้นแปลว่าการที่ถ้าเราอยากแก่ตัวไปแล้วอยากแบบไม่มีฟันโยกอย่างเงี้ยก็ทำง่ายๆเลยค่ะแค่ทำให้เหงือกไม่อักเสบแต่แรกด้วยการแปรงฟันให้ดีหาหมอฟันขูดหินปูนใช้ไหมขัดฟันอย่างเงี้ยค่ะ
แค่นี้เลยวิธีการง่ายๆนั่นเองนะคะขยันค่ะ
แค่นี้เลย ใช่
มันก็ไม่ได้นะไอ้ไม่ได้ว่าไปบ่อยนะแค่ปีละสองครั้งอ๋อนั่นเองนะคะแค่ปีละสองครั้งเองนะคะเอาห่างกันก็คือ6
ใช่ค่ะ
เดือนนั่นเองนะคะก็คือให้คุณหมอได้ตรวจสุขภาพช่องปากนะคะว่าดูว่ามีส่วนตรงไหนมีฟันผุฟันโยกหรือว่ามีคำแนะนำอะไรที่ต้องแนะนำให้กับพวกเรานะคะที่ไปพบหมอฟันนะคะบางคนนะไม่มีไปพบเลยนะเพราะ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่
คิดว่า
ใช่ค่ะ
ไม่มีปัญหาอะไรอย่างงี้
ไม่ใช่ไม่มีปัญหาแปรงฟันก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยแต่หารู้ไหมจริงๆแล้ว หินปูนอาจจะเกาะอยู่เพราะบางครั้งมันก็อาจจะมองไม่เห็นมันอยู่ตามซอกฟันอะไรอย่างงี้เนาะใช่ไหมเพราะว่าหินปูนมันได้ทั้งปากเลยหรือเปล่า
ใช่ ใช่ ค่ะ ได้ทั้งปาก
ใช่ค่ะ
จริงจริงๆแล้วถ้าเกิดเราสังเกตด้วยตาเปล่าหรือว่ามีวิธีการสังเกตได้ไหมคะว่าเราเริ่มมีหินปูนเยอะแล้ว
เลยค่ะ
มีไหมคะ
ก็คือถ้าสมมติหินปูนมันเยอะมากๆค่ะมันจะเห็นเป็นสีขาวๆเกาะบริเวณตัวฟันคอฟันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ใช่มันก็จะเห็นเป็นสีขาวๆแล้วแบบถ้าเอาลิ้นไปลูบแล้วมันก็จะรู้สึกสากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืมอ่ะแสดงว่าถ้าเกิดเริ่มรู้สึกประมาณนี้รีบไปพบ
หมอฟันดีกว่า
ทันตแพทย์ดีกว่า
ใช่
ใช่
นะคะ
ค่ะแล้วก็
และเด็กล่ะเด็กมีหินปูนได้ไหม
มีได้ค่ะ
เด็กมีได้แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยค่ะหินปูนจะพบในฟันแท้มากกว่าฟันน้ำนม
อ๋อ
ใช่ แต่เด็กก็เริ่มมีฟันแท้ซี่แรกตั้งแต่6 ขวบอยู่แล้วอะค่ะ
อืม หกขวบ
อื
ก็คือมันเริ่มเกาะได้ตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ม อ
แล้วก็หนูขออนุญาตเพิ่มเติมจากประเด็นเมื่อกี้นะคะ
ื ม ค่ะ
ว่านอกจากแปรงฟันเลือดออกมีหินปูนแล้วจริงๆฟันโยกเนี่ยค่ะบางทีถ้าคนไข้เริ่มรู้สึกแล้วว่าฟันมันโยกอยากให้รีบไปหาหมอฟันค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยโรคลำมะนาดมันก็ถ้าไปหาหมอฟันเร็วอย่างเงี้ยค่ะฟันที่โยกเราเก็บไว้ได้ค่ะมันจะไม่โยก
อ๋
รักษาทัน
เพิ่มรักษาให้ทันใช่
อ คือว่าถ้าเริ่มรู้สึกรีบไปฟันซี่นั้นก็จะอยู่กับเราได้ตลอดไปนั่นเองนะคะไม่ใช่ว่าจะต้องถอนหรือว่าอะไร
ใช่ค่ะ ใช
ใดๆนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีอาการหรือว่าสังเกตแล้วเอ๊ะมันน่าจะอะไรอย่างงี้รีบไปหาเถอะเนาะจะได้แบบว่าเหมือนรักษาให้ทันเวลา
่ ใช่ค่ะ
อืมใช่
นั่นเองนะคะจะได้เก็บไปยันแก่เลยเนาะ
ใช
<laughs>
ฟันเพราะว่าลองสังเกตดูถ้าเกิดเราซี่ใดซี่หนึ่งมันหลุดไปนี่เราจะเคี้ยวอาหารยังไง
่
ใช
ใช
หรือว่า
่
หรือว่าถ้าเคี้ยวได้มันก็ต้องมีแบบ เศษอาหารไปอุดอยู่ตรงช่องนั้นก็ยิ่งรักษากันยิ่งลำบากไปใหญ่หรือว่าการทำความสะอาดก็น่าจะค่อนข้างลำบากเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
ทีนี้มีคำแนะนำพิเศษในการดูแลสุขภาพช่องปากในช่วงแต่ละช่วงวัยบ้างไหมคะ
โอเคหนูขอพูดถึงเรื่องของทุกช่วงวัยก่อนเลยแล้วกันค่ะ
ค่ะ
คือบางคนเนี่ยก็เข้าใจว่าเออเนี่ยเราก็ไปหาคุณหมอฟันขูดหินปูนอยู่ตลอด
ค่ะ
กลับบ้านมาก็สะอาดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยการป้องกันไม่ให้หินปูนมันกลับขึ้นมาอีกอะค่ะมันต้องอาศัยความร่วมมือของคนไข้ด้วย
ค่ะ อ
ก็คืออืย่างที่หนูบอกไปว่าจริงๆหินปูนเนี่ยมันก็คือขี้ฟันที่เราไม่ได้เอาออกใช่ไหมคะแล้วมันก็แข็งตัวขึ้น
ม ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราจะรอแค่คุณหมอเขาขูดหินปูนให้อย่างเดียวอย่างเงี้ยช่วงระหว่าง6เดือนนั้นนะคะถ้าเราไม่แปรงฟันให้ดี มันก็คือเราจะพอกหินปูนขึ้นเรื่อยๆถูกไหมคะ
มันก็กลับมาอีกนั่นแหละอืม
ใช่มันก็กลับมาอีกแต่ว่าจริงๆแล้วสมมติขูดหินปูนเสร็จแล้วคนไข้กลับบ้านไปทำความสะอาดอย่างดีทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ6เดือนหน้ามาปุ๊บคุณหมอตรวจดูเขาจะแบบโอ้โหจริงๆหินปูนคนไข้น้อยมากหรืออาจจะไม่มีเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ อืมจริงๆก็ได้ใช่ไหมเป็นไปได้ใช่ไหมที่ว่ามันอาจจะไม่มีเลย
ใช่แล้วมัน ได้ค่ะเป็นไปได้
ใช
เออถ้า
่
ใช่ค่ะ
เราดูแลรักษาสุขภาพช่องปากดีใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็การดูแลเพิ่มเติมในช่วงวัยอื่นก็อย่างในวัยเด็กอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็คือเราจะแบ่งเป็น3กลุ่มหลักๆเลยก็คือกลุ่มน้อยกว่า7ขวบค่ะก็คือก่อนเด็กก่อนป.1ก็คือถ้าเดือนเด็กก่อนป.1
ค่ะ
เนี้ยค่ะให้ผู้ปกครองเป็นคนแปรงฟันให้น้องก็คือจับน้องนอนในท่านอนแล้วก็ผู้ปกครองเป็นคนแปรงฟันให้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นเด็กป.1 ถึงป.6 ค่ะอันนี้ก็คือให้เด็กแปรงเองได้เลยแต่ว่าผู้ปกครองก็ควรที่จะตรวจซ้ำอีกทีว่ามีตรงไหนยังแปรงไม่สะอาดหรือเปล่าแปรงตรงไหนไม่ถึงหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทางที่ดีก็คือผู้ปกครองควรใช้ไหมขัดฟันให้น้องด้วย
อืม คือเด็กก็ใช้ได้อ๋
เด็กก็ใช้ได้ค่ะแล้ว
ใช้ได้ค่ะ
อค่ะ
ก็พอเป็นเด็กมัธยมขึ้นไปแล้วอันนี้ก็คือให้น้องแปรงเองได้เลยใช่แล้วก็ใช้ไหมขัดฟันเองได้เลยค่ะ
ที่สำคัญก็คือต้องพาไปพบทันตแพทย์ใช่ไหม
อ๋อด้วยค่ะ
ร่วม
ใช่
ใช่
ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอย่ามองข้ามนะคะว่าเด็กเล็กไม่เป็นไรหรอกไม่มีอะไร
ค่ะ
อืม
ไม่ได้รับประทานอะไรเยอะแยะแต่จริงๆแล้วก็ควรทุกกลุ่มวัยนั่นเองที่จะต้องไปพบหมอฟันปีละ2
ใช่
ครั้งนั่นเองนะคะ
ปีละสองครั้งแจกทริคให้นิดนึงค่ะเหมือนบางคนเขามีคำถามว่าแปรงแบบไม่มั่นใจว่าที่ตัวเองแปรงไปแปรงสะอาดไหมแปรงครบหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะวิธีเช็คด้วยตัวเองง่ายๆเลยให้ลองเอาลิ้นไปลูบดูค่ะถ้าสมมติแปรงได้สะอาดแปรงได้ถูกต้องฟันบริเวณนั้นจะเรียบและลื่น
และ ค่ะ ค่ะ อ
ถ้าทุกคนลองสังเกตดูทุกคนลองเอาลิ้นไปลูบตอนนี้เลยก็ได้ค่ะ
ืม อ่า
<laughs> ว่าแบบถ้าสมมติลูบแล้วรู้สึกว่ามันขรุขระมันสากๆมันอะไรเงี้ยแสดงว่าอันนั้นอะมีคราบขี้ฟันมีคราบพลักเกาะอยู่
มีเศษอาหารหรือมีอะไรนั่นแหละ
ใช่แสดงว่ายังไม่สะอาด
ยังไม่สะอาดนั่นเองนะคะ
ใช่แต่ว่าถ้าแปรงเสร็จแล้วมันจะเรียบลื่นแบบมันเงาเลยอะค่ะ
ใช่
อื
ใช่
ใช่แล้วก็สมมุติถ้าอยากลองเห็นขี้ฟันชัดๆนะคะแนะนำให้ลองเอาหลอด
ม อ๋อ
เอาหลอดอะค่ะมาขูดตรงฟันมันจะเห็นออกมาเป็นก้อนเลยค่ะถ้าแปรงสะอาดลองเอาหลอดขูดดูก็จะไม่มีอะไรเลย
อืม อ๋อ อืมเดี๋ยวกันนะคำว่าแปรงสะอาดอย่างนั้นเราก็ต้อง
ใช่
ใช้แรงหน่อยไหมนึกว่ายังไงคะ
อ๋อก็การแปรงฟันเรื่องการใช้แรงเนี่ยค่ะหลายคนเขาคิดว่า
ยิ่งแรงยิ่งดีหรือเปล่า
เออยิ่งแรงยิ่งดีแต่จริงๆแล้ว
จริงหรือเปล่าเออ
เนี่ยมันไม่เกี่ยวกับความแรงค่ะถ้าเราวางแปรงให้ถูกตำแหน่งอย่างที่เพื่อนบอกเน้นที่คอฟันแปรงแรงกับแปรงเบาเนี่ยฟันสะอาดเท่ากันแล้วแปรงแรงเนี่ยมีข้อเสียอย่างหนึ่งด้วยก็คือมันทำให้เหงือกร่นได้ค่ะ
ค่ะ
แล้วฟันสึกได้ด้วย
อืม
ใช่แล้วก็ฟันสึกได้ด้วยค่ะ
ค่ะใช่
เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้จักการวางตำแหน่งแปรงฟันวิธีการแปรงที่เหมาะสม
ใช
ก็คือว่าไอ้คราบขี้ฟันเนี่ยมันไม่มีแน่ๆมัน
่ ใช่
ไม่ใช่ว่าไม่ใช่เหมือนซักผ้าเราต้องออกแรงอะไรเงี้ยอันนี้ไม่ใช่
ใช่
<laughs>
นะฟันกับผ้านี่คือคนละอย่างกันนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ต้อง ดูศึกษาวิธีการแปรงฟันเนาะจะได้ดูแลถนอมฟันของเรานะคะให้อยู่กับเราไปนานๆนะคะที่สำคัญนะคะก็
ใช่ ค่ะ
แนะนำนิดนึงว่า ผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยแหละก็ต้องดูแลฟันที่ต้องพิเศษนิดนึงใช่ไหมคะเพราะไม่งั้นถ้าเกิดมันเป็นไปถึงโรครำมะนาดนั่นแหละมันน่าจะค่อนข้างรุนแรงด้วยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะเวลาก็หมดลงแล้วนะคะก็ต้องขอขอบคุณน้องๆทั้งสองนะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะน้องๆนิสิตนะคะจากคณะทันตแพทย์นะคะมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์นั่นเองนะคะที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับ สุขภาพช่องปากนะคะที่เป็นเกี่ยวเนื่องจากการรับประทานอาหารหวานนั่นเองนะคะไม่ใช่ว่าจะทำให้ฟันผุอย่างเดียวนะจะทำให้เป็นโรคอะไรนะคะ
โรครำมะนาดด้วยค่ะ
ค่ะ
โรครำมะนาดนะคะวันนี้นะคะก็ได้รับความรู้กันอย่างมากเลยนะคะบางคนอาจจะไม่เคยได้ยินเลยไม่รู้จักเลยโรคนี้นะคะรู้แต่ว่าอุ๊ยแปรงฟันแล้วก็มีเลือดออกเอ๊ะฉันเลือดออกเพราะว่าฉันแปรงแรงเกินไปหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วหารู้ไหมว่าอาจจะบ่งบอกว่าเป็นโรครำมะนาดได้นั่นเองนะคะวันนี้เราก็ได้รับความรู้อย่างมากนะคะและพบกันใหม่นะคะในเดือนหน้านะคะในช่วงสัปดาห์ที่1และ2ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะวันอังคารนะคะติดตามนะคะว่าจะมีสาระความรู้อะไรดีๆเกี่ยวกับสุขภาพมาฝากกันค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ